ต่อไปนะคะก็จะเป็นรูปแบบ หรือเราเรียกว่าฟอร์มของจดหมายธุรกิจ รูปแบบของจดหมายธุรกิจ ที่ในภาษาอังกฤษนิยมใช้กันก็จะมี 3 ประเภท อันที่ 1 เรียกว่า full block style อันที่ 2 ก็คือ semi block style อันที่ 3 คือ modified block style จะมีอยู่ 3 แบบนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้จำเป็นว่าเราจะต้อง เคร่งครัดมากนักในการจะใช้แบบไหน เราสามารถเลือกได้ทั้ง 3 ประเภทเลย แล้วแต่ว่าเราสะดวกแล้วเราก็ชอบแบบไหนนะคะ ก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องใช้แบบ เคร่งครัดมากนัก เราก็ไปดูว่าแต่ละแบบเนี่ยเราชอบที่จะใช้แบบไหน แบบไหนที่มันเหมาะสมกับเนื้อหาหรือว่า ที่เราอยากจะพิมพ์ลงไปในจดหมายธุรกิจของเราความสั้นยาวแค่ไหนนะคะ นักเรียนนักศึกษาก็ต้องไปศึกษาดูก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวอย่างมันเป็นแบบไหนบ้าง แบบที่ 1 ก็คือ block style ไม่มีการย่อหน้า อันนี้มันก็จะชิดซ้ายทั้งหมดเลย ทุกส่วนทุกย่อหน้าจะเริ่มจากซ้ายมือทั้งหมด สังเกตดูนะคะ ก็คือตรงนี้ก็ยัง เป็นที่อยู่อยู่นะคะ address เป็นที่อยู่ของผู้ส่ง ที่อยู่ของผู้รับก็ยังเป็น ชิดซ้ายอยู่นะคะ คำขึ้นต้นลงท้ายอะไรเนี่ยก็จะชิดซ้ายมือทั้งหมด ต่อไป semi block style รูปแบบนี้ก็จะมีการปรับให้ต่างจากรูปแบบที่แล้วมาสักเล็กน้อย ก็คือหัวจดหมายจะเป็นชื่อผู้ส่ง แล้วก็วันที่คำลงท้ายลายเซ็นจะถูกจัดอยู่ตรง กึ่งกลางของกระดาษหรือด้านขวาของกระดาษก็ได้ แต่ว่าส่วนอื่นๆเนี่ยก็ยังจะชิดซ้ายเหมือนเดิมนะคะ ก็สังเกตดูก็ตรงนี้ ก็คือที่อยู่แล้วก็คำลงท้ายเนี่ย จดหมายอันนี้สามารถจัดไว้ตรงกลางได้ นักเรียนจะเอามาใส่ตรงกลางนี้ก็ได้นะคะ ตรง sincerely แล้วก็ตรง Martha Marson ก็เอามาไว้ตรงกลางได้ หรือนักเรียนจะจัดให้ชิดตรงด้านขวาเลยก็ได้แบบนี้นะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน ต่อไปก็คือแบบสุดท้ายก็คือ modify block style จะมีการเคาะย่อหน้านะคะ จะมีการเคาะย่อหน้า modify เนี่ย modify ก็คือการ ปรับเปลี่ยน เรียกว่าเป็นการปรับเปลี่ยน จะมีการเคาะย่อหน้าที่ตัว body หรือตัวเนื้อหา สังเกตดูว่าจะคล้ายๆกับ semi block style แต่ว่ามันจะไม่ได้ชิดซ้ายทั้งหมดนะคะ ในส่วนของ body ในส่วนของ body เนี่ยก็จะมีการ นักศึกษาดูนะคะ ก็จะมีการ เคาะเข้ามา 5 เคาะ ก็เราก็เคาะเข้ามา ในส่วนของ body บริเวณนี้นะคะ